วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกมสล็อตค่าย พี จี นะครับผมเกม Cleopatra นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผม มาลุยกันต่อเลยเกม Cleopatra รอบนี้ ซื้อไปเลยครับไม้นี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน IVIP เก้า นะครับ หมุนไปเลยคุณผู้ชม เอาสีเขียวนะเพื่อนไม่เอาสีดำนะ โอ้โหเรียบร้อยครับรอบแรกผ่านไหมครับรอบนี้ รอบที่สองมา โอ้โหเกือบเกือบ รอบสุดท้ายเพื่อนขอสวยๆเถอะ โอ้โหเรียบร้อยครับมาอย่างนี้มา จังหวะนี้เพิ่มตัวคูณทีละสี่นะครับผมหมุนสิบรอบด้วยคุณผู้ชมหมุนตันเลยครับไม้นี้ผม มา คูณทีละสี่นะรู้เรื่อง มาสักดอกหนึ่งเออวายมาโอ้โหสวยครับคูณเก้ามา โอ้โห คูณสิบสามต่อครับ ต่อเพื่อนโอ้โหมาต่อว่ะ เอ มาสวยสิบเจ็ดครับตอนนี้โอ้โหดอกนี้เก้าสิบคูณสิบเจ็ดนะครับเท่าไหร่วะเนี่ย พันพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พันห้าร้อยสามสิบโอ้โห มาต่อครับ <coughs> ขอตัวแพงๆสักดอกหนึ่งนะเพื่อน โชว์ให้เด็กมันดูสักรอบดิ โอ้โหไม่เอาดิเพื่อนอย่างนี้ เออเจมาเพื่อนสวยครับยังไงได้ยังได้ลุ้นต่อนะได้ scatter โอ้โหอีกตัวหนึ่งเปล่า อีกตัวหนึ่งว่าเพื่อน โอ้โหแม่งล้อหลอกว่ะ ยังได้อยู่นะครับคูณยี่สิบห้าคุณผู้ชม ดอกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โหเหลืออีกสองรอบโอ้โหตัวแพงมาครับจังหวะนี้ วายมาเพื่อน <coughs> ยังได้ต่อครับ มามาสามสิบสามโอ้โหเท่าไหร่ครับดอกนี้ โอ้โหมาคูณสามสิบสามเฉยเลยครับโอ้โหเท่าไหร่ครับดอกนี้หกพันเก้าร้อยสามสิบนะเนี่ยรู้เรื่องไหมครับ โอ้โห นี่แค่คูณสามสิบสามนะเนี่ย โหบวกมาเก้าพันสองร้อยสิบแล้วคุณผู้ชมโหซื้อมาสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะ เลิกเลยนะครับมาอย่างนี้โห ยังไม่จบครับอีกรอบนึง รายเลิกของจริงนะครับทั้งหมดรอบนี้เท่าไหร่ครับ โอ้โหเจอช็อตเมื่อกี้ไปรู้เรื่องนะครับ เก้าพันสองร้อยสิบ นะครับทั้งหมด โอเคครับเลิกเลยดีกว่าคุณผู้ชม แยกย้ายนะครับมาอย่างนี้แล้ว ก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ